สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะพาทุกคนไปเที่ยว ต่างประเทศ <laughs> Istanbul เพื่อนเดี๋ยวพาไปเที่ยว ไปดูว่าประเทศ Istanbul แล้วไม่ใช่ประเทศที่เมือง Istanbul เนี่ย เขามีอะไรบ้างนะเพื่อนนะ เออ เล่นอะไรของมันอีกแหละเดี๋ยวพาไปดูนะเพื่อนนะ เพื่อนๆเห็นหรือยัง <laughs> Istanbul ไหมเดี๋ยวบีพาไปดูข้างในว่า Istanbul มีอะไรมั่งนะเพื่อนนะ ของเยอะไหมคะเพื่อนๆผลไม้เต็มไปหมดเลยนะ เมื่อก่อนร้านนี้ เป็นร้านเล็กๆนะเพื่อนในนี้ลูกค้าเขาเยอะใช่ไหมเขาก็ เอาของลงเยอะแยะตะเปะไปหมดเลยนะคะ ผักน่าซื้อไหมเพื่อนๆดูไปนะเพื่อนนะ น้องบีมาซื้อ แผ่นปอเปี๊ยะให้เขานะเพื่อนเนาะ เดินดูผักก่อนนะเพื่อนเนาะคนไม่ค่อยเยอะก็เลย ถ่ายได้นะ ผักพวกนี้ก็ ไม่กี่ตังเองนะเพื่อนถูกๆเนี่ย สลัดนงสลัดเน่ผักชีก็มีนะเพื่อนนะ เห็นผักแล้วก็ขนลุกนะเพื่อนเพราะบีไม่ค่อยกินผักนะนี่สปีนัท กำบะหึ่ม เดินเข้าไปเพื่อน เดินไปบีก็จ้องแต่ขนมนะ ของเยอะมาก บีเคยถามเพื่อนเนาะเพื่อนว่าถ้าของเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันใกล้หมดอายุเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีเพื่อนเขาบอกว่าอืม อะไรที่ใกล้หมดอายุเขาก็จะเอาไปขายที่แบบว่า มันจะมีที่ขายเนาะเพื่อนให้คน คนที่รายได้น้อยคนที่ไม่ได้ทำงานไป หอบหอบเอาหนึ่งกระเป๋า ห้ายูโรสิบยูโรอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้อะไรประมาณนั้นนะไม่รู้จริงไหมอะเพื่อนบีก็เล่าให้ฟังนะ ของก็เต็มตะเปะไปหมดเลยนะเพื่อน ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า ฟังเพลงพี่ต่อ <laughs> ร้องต่อวันนั้นนะเพื่อนร้องยังไม่จบ นั่นไง เห็นไหมแผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะก็ขึ้นราคานะเพื่อน เมื่อก่อนนี่ หนึ่งยูโรเก้าเก้านะคะ วันนี้ก็สามยูโรกว่าแล้วนะเพื่อน แล้วก็เปลี่ยนขนาดด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เขาขายของไทยนะเพื่อนร้านแขก แต่ของไม่ค่อยเยอะแหละ เมื่อก่อนนี่ของเยอะ เนี่ย หอมแดงเจียวนี่ขนมอะไรมีหมด มาม่าอาหารระดับดาวอังคาร ตรงเนี้ยเมื่อก่อนนี่มันเป็นปลากระป๋องของไทยหมดเลยนะเพื่อน แต่ว่า นี่มัน เขาไม่ขายแล้ว คือหมดก็คือหมดเลย เพราะว่า แฟนเขาเป็นคนไทยเนาะ เขาก็เปิดร้านขายของไทย เขาก็คงจะเสียสละให้ทางนู้นขาย นี่เขาขายแต่ของที่ว่ามันเหลืออยู่นะเพื่อนเนาะ ก็ของไม่ค่อยเยอะแล้ว มีข้าวไทยด้วย เมื่อก่อนมีกระสอบใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีละ ผงชูรส อายิโนโมโตะ ปลาซิวนะเพื่อนใช่ไหม ไม่รู้ปลาซิวไหม ใบตองก็มี พี่ก็จะมาซื้อที่นี่แหละค่ะเพื่อน มันมีที่จอดรถเนาะ มันก็สะดวก หาปลาทูก็ไม่มีนะเพื่อน ปลาทู อยากกินปลาทู แต่ว่าได้ปลาสบะมานะเพื่อนนะ ปลาสบะก็คล้ายปลาทูนั่นแหละ เดินดูของเขาก่อนนะเพื่อนของเขาเยอะ พี่มาซื้อแค่แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ เพราะว่าต้องใช้ นั่น ของในตู้เย็นมีเยอะไงมีทุกอย่างแล้ว ล้นมาก โอ้โห แมลงวันนี้ ฉันอัดคลิปอยู่เธอมาบินอะไรใกล้ๆฉัน ไปร้านแขกเสร็จแล้วก็มาร้านจีนนะเพื่อน ร้านจีนก็แบบเขาเปิดใหม่นะเพื่อนใหญ่มากนะ ของเยอะมาก พี่เพิ่งเคยมานะคะ ครั้งแรกเขาเปิดได้สักพักแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีเวลามา วันนี้ก็เลยแวะมา โหเพื่อน ของเยอะมากนะ แล้วลูกค้ากบ ตื่นเต้นกับกบไปอย่างนั้นแหละเพื่อน แต่ว่าไม่กินนะคะ ไม่รู้จะเอาไปทำเมนูอะไร ของเขาเยอะมากค่ะ เพื่อนแล้วคนก็เยอะ มาม่าอาหารระดับดาว <laughs> ขายดีเนาะเพื่อนน้อยไปตรงไหนก็เห็นไอ้ยี่ห้ออันเนี้ยนะ สีแดงเนี่ยไอ้เผ็ดเผ็ดเนี่ยคนก็ชอบกินนะ ก็อร่อยดีนะเพื่อน อืม ของเยอะเดินดูไปเลย พี่จะร้องเพลงร้อยคลิปมันจบนะเพื่อนตัดเสียงมันออก ปลาสลงปลาสลิดมีหมดนะเพื่อนเนาะ ปลาเบบี้ก็มี บีเดินมาสำรวจเฉยๆนะเพื่อนเพราะว่า ก็ซื้อด้วยเลยค่ะแต่ว่า มาดูว่าเขามีอะไรมั่งบีก็ได้ปลาสลิดมา หนูปลาซิวเขาเรียกอะไรไม่รู้ปลาสีขาวๆอย่างนั้นบีบี้เบบี้ เรียกมันปลาซิวเนี่ยนะ ปลานิลเขาก็หั่นเป็นชิ้นมานะคะเพื่อนๆ ราคาก็ก็พอซื้อนะเพื่อนก็ไม่แพงมาก กินกินไปเถอะค่ะเราหาเองไม่ได้เนาะ อาหารแช่แข็ง ขนมจงขนมจีบมีหมด พูดต่อนะเพื่อนโทรศัพท์มา เดินต่อค่ะเดินต่อค่ะเดินเที่ยวต่อ ดูไปนะเพื่อนบีไม่รู้จะพูดอะไรเดี๋ยวบีจะร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้านี่ไงแผนกโปรดนะเพื่อนบีไม่ให้ดูว่าพี่หอบอะไรมาบ้างกันแผนกของหวานนะเพื่อนมีแต่ของน่ากินนะดูดีดูดีดูดี นี่อันสีม่วงนี่นะคะถ้าใครไปนะเนี่ยเห็นเนี่ยซื้อมากินนะคะเพื่อนอร่อยมาก กินไปแล้วดูดูดูมีแต่ขนม <laughs> แล้วมันจะผอมยังไง อืม มีพูดถึงไหนเลยเพื่อนๆ <laughs> โทรศัพท์รบกวนบีมากเลยนะ นี่นี่เพื่อนอันนี้ ที่เขากินเนื้อย่างกันนะเพื่อนเนื้อสไลด์เนื้อสไลด์อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำน่ากินมากเลย บีอยากมีหม้อจังเลยเดี๋ยวบีจะไป จะไปหาซื้อหม้อมา ไส้กรอกอีสาน อยากกินนะเพื่อนเดี๋ยวทำงานกินไม่ได้มันกระเทียม ต้องทำแหนมใส่ผงแหนมกิน <laughs> น่าสงสารตัวเองแล้วมีแต่ของน่ากินอ่ะ คนเยอะมากนะคะวันที่บีไปเนาะเพื่อนเนาะ คนมาจากสวิตเยอะนะเพื่อนเนี่ย สารพัดลูกชิ้นเนาะ น่าซื้อทุกอย่างเลยอ่ะ เบบี้นกเขาเรียกอะไร นั่น อะไรเป็ดก็มีเพื่อนปากเป็ดเหรอ ลิ้นเป็ดเหรอ กบเกือบ เท้าไก่ อาหารระดับดาวค่ะเห็นไหมเท้าไก่ก็ใส่ป้ายบึ้ม แสดงว่าคนชอบกินนะ <laughs> อันอื่นเขาไม่เน้นนะเพื่อนเห็นไหมเท้ากบเอาเท้าไก่พูดผิด <laughs> เหลือไปเห็นกบนะเพื่อน <laughs> ยัง เธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี อืม นี่เพื่อนอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้มันคืออะไร ใบย่านางก็ไม่น่าจะใช่ เพราะย่านางเขาต้องเขียน ไม่รู้อะไรนะ บีไปวันนั้นบีได้แต่ขนมนะคะเพื่อน <laughs> ของพวกนี้มันมีหมดแล้วไงอยู่ที่บ้านเนาะ ไปดูแบบมีแต่เพื่อนให้เข้าไปดู ต้องบีร้านเปิดใหม่เปิดใหม่ให้บีเข้าไปดูบีก็ ไม่มีโอกาสได้เข้าไปสักที ทุเรียนแช่แข็ง น่าซื้อไหมเพื่อน มีทุกอย่างเลย บีก็เดินบีบนั่นแหละ บีบ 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 แล้วก็จับใส่ ใส่ ใส่รถเข็นเราไม่ให้ดูนะเพื่อน <laughs> เพราะว่าเราซื้อแต่ขนม ชอบกินขนมนะเพื่อนชอบกินขนมเหมือนเด็ก ของแบบละลานตามาก เธอ เฮามีเรื่องปรึกษาเธอแน่ ก็คือเฮาแอบมักผู้บ่าวแม่ แต่ว่าเฮาบ่ใจ เธอ เฮาบ่ฮู้สิเริ่มจั่งใด เอาเป็นว่าคนที่เฮาฮักหลาย มีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะมาผัดกะเพรากินนะคะพี่ก็เอามานะมันนั้นน่ะ ใบไผ่ก็มี แต่ไม่มีใบกะเพราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะ เห็ด เห็นเห็ดไหม <laughs> นั่นไงบีเก็บเห็ด <laughs> ยังยังจะเล่นกับเห็ด ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็กรี๊ดนะ บีเอามายำกินนะเพื่อนอร่อยดีนะ วาสนาวาสนา แล้วมี มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้ว อันนี้รถรถเข็นคันที่สองนะเพื่อน เพื่อนดูนี่ เขาเรียกอะไรอ่ะ แวบๆเมื่อกี้เขาเรียกอะไร บีว่ามันต้อง ข้าวหมากหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อน น่าจะข้าวหมากไหม แต่ว่าไม่ได้ซื้อมานะเพื่อนแต่แบบ เออข้าวหมากไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่นี่ในขวดนะเพื่อนใช่ข้าวหมากไหมเหมือนเนาะ ไม่แน่ใจก็เลยไม่ซื้อแต่คิดว่าข้าวหมากนะเพื่อนเนาะ มันจะได้เมา <laughs> ดูไปนะเพื่อน น่าซื้อทุกอย่างเลย เธอว่าเขา สิมีใจให้เฮาบ่ คันแม่นเธอสิฮักเฮาบ่ คันแม่นเธอสิมีใจให้เฮาบ่ คันแม่นเธอสิคิดคือกันบ่ หรือว่าบ่คิดหยัง เพื่อนเอ็นดูหน่อไม้ไหม หน่อไม้เบบี้น่ากินมากเลยอ่ะ นี่เครื่องยาจีนะเพื่อนเนาะใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ต้ม ร้านนี้โทษเป็นร้านใหญ่นะเพื่อนเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเขามีเขามีหลายสาขานะอยู่ใน ในเยอรมันเนี่ยนะคะ เส้นขนมจงขนมจีน โทรศัพท์ก็ดังอีกแหละ โทรศัพท์รบกวนนะเพื่อนนะ นี่นี่ค่าบ้านบีบีสิบแปดกิโลเพื่อนเห็นราคาไหม สี่สิบห้าเก้าสิบเก้าไปบ้านเพื่อนๆกี่บาท ใกล้จะจบแล้วนะคะเพื่อนดูไปนะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้องบีนะจ๊ะ ไปละเด้อไปละเด้อ นี่เพื่อน ภูเขาไฟบ้านบีบีเห็นไหมจะกลับบ้านแล้วค่ะ